ผ่านได้ผ่านเลยเจ้าที่ เจ้าที่ผ่านได้ผ่านเลยเราสายเดียวกันเนี่ยท่านเจ้าที่อยากได้อะไร นี่ดูแววตาท่านเจ้าที่นี่นี่ เราให้อยู่ดีกินดีนะครับ ได้ไหมครับ เรียบร้อยแค่นี้
แล้วมันจะมีบางครั้งอะบางครั้งมันเหมือนแบบ เห็นไปดูกระจกแล้ว พอเห็นตาตัวเองกลัวมาก
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
เหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนก็ทำของมาเหรอ
มัน โดนทำของมานานแล้ว หนูตามแก้ตลอดเลย แต่ไปเจอหมอแบบหมอหมอลวงซะเยอะ
บอกเลยว่าเอาที่ตรงเอาตรงเอาตังอะไรแล้วแล้วมันไม่เอามาก็ไม่หายเงี้ยหรอ
เลย ใช่ใช่ ใช่ไม่หาย
แล้ว แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าตัวเองโดนทำของ
ก็ มัน
ทำมากินไม่ขึ้น
มันมันแบบ
อึนอึนอันอันอึนอึน
มันมันมันรู้รู้มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ
มันรู้ มันรู้เราเราเรารู้ของเรานะ
จ้ะรู้
แล้วที่ตาเคยเคยดูตามาแล้วครั้งสองครั้งตาดูให้ปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงอะไรครับ
มันได้ อ่าเวลาสวดมนต์จะมีเสียงเด็กเด็กผู้หญิงมาสวดมนต์ด้วย แล้วก็มีคนแก่มาสวดมนต์ด้วย
ฟังนะครับพี่ คนเนี่ย คนที่ทำแท้งเนี่ยฟังผมเลยนะโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะดีแล้วปล่อยเขาแบบโดยแบบว่าปล่อยเขาไปตามปริยายปล่อยไปตามเวรกรรมเขาเนี่ย ทำมาหากินอะไรนะแม่งไม่ขึ้น
เคยไปหาพระนะพระที่อะไรนะที่อะไรนะ
เออเออเออ เออ
ที่ว่าดังๆอ่ะ ที่ว่าเขาทรงที่ว่าแก้กรรมทำแท้งอ่ะ
อ่ะถ้าเขาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดชื่อเขาอ่ะ
ไปไปเขาให้บวชบวชมาจนว่าเขาให้บวชกี่วันนะสี่สิบห้าวัน
อืมอืม
ไปแก้กรรมเจ้ากรรมนายเวรแต่ว่าก็
อ่า
เลยออกมาก่อน เพราะว่าไม่ไหว
เนี่ย
ก็ออกมาก็มาอยู่ต่อที่วัด
ร้อนรุ่มใช่ไหม
มันบวชชีอยู่แปดเดือนอะตีว่าแปดเดือน
อืม อืม อ่า
แล้วก็มีคนนู้นแนะนำคนนี้แนะนำไม่หลุดไม่หลุดคือทำให้เด็ก
อ่า
ไปทำสังฆทานทำอะไรทุกอย่างไม่หลุด
อ่า มาเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าต้องทำยังไงแต่ว่าอันนี้เป็นความลับเดี๋ยวผมไปที่หลังผมบอกให้ทำยังไง ดีแล้วก็ชีวิตดีขึ้นแน่นอนตามนี้ครับ
จ้ะ
คือคนเรานะครับ คือเนี่ยนี่ไปรับพี่เข้ามาจาก รับพี่เข้ามาจากนี่ จากจาก
จากตลิ่งชันอยู่นี่
ตลิ่งชันลงขึ้นรถไฟมานะครับไปเพิ่งเดี๋ยวก่อนให้ปู่ดูให้ทางโทรศัพท์ไปแล้วสองรอบใช่ป่ะดีขึ้นแล้วใช่ป่ะจะปวดเมื่อยตัวอะไรก็ดีขึ้นบ้างแล้วแต่ว่าทำอะไรก็ยังไม่ดีทำอะไรก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ปู่เราทักไปว่ามีอะไรเกี่ยวกับอ่าเรื่องเด็กทำท้องทำแท้งไหมพี่เขาเคยพลาไม่ได้ทำนะแต่เราเคยพลาดหลุดแล้วก็แบบไม่ได้แล้วก็ปล่อยไปโดยที่แบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรเดี๋ยวปู่ดูดิปู่จะแก้อะไรนะครับโอเคนะครับแต่ว่า
ดีแล้ว จ้ะดีแล้ว
คนเนี่ย เวลาเวลามีเวรมีกรรมจริงๆเนี่ยทำอะไรแม่งก็ไม่ขึ้นนะถูกไหมพี่เป็นเวลาเป็นระยะเวลานานนะ
ใช่ โอ้ยเกือบสิบปีนะ
เกือบสิบปีนะครับคนอะไรเนี่ยคือเราคนไม่มีกรรมไม่มีเวรอะไรเนี่ยทำมาหากินก็ขึ้นชีวิตก็ดีก็ดีไปคุณก็ไม่ต้องซีเรียสแต่คนที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมีเยอะแยะเพราะนั้นเนี่ยเขาไม่มีทางออกเขาทำทุกอย่างขนขวายตัวเองทุกอย่างแล้วให้ดีก็ยังไม่ดีเพราะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องมาพึ่งพาเรื่องพวกนี้ก็เดี๋ยวรอดูปู่ทำให้ไปจะดีขึ้นแบบไหนแต่ที่ว่าสองรอบคุยกับปู่ทางโทรศัพท์ไปดีขึ้นบ้างแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็เลยอยากมาเคลียร์อะไรทุกอย่างทุกอย่างนะโอเคป้าไปให้บนกันครับ ตอนแก่ตัวนะ ปู่ขออนุญาตบอกนะตอนแก่ตัวจะเป็นอะไรรู้ไหม โรคหืด โรคหอบ โรคหายใจไม่ทัน เพราะฉะนั้นทำอะไรเหนื่อยแล้วหยุด ห้ามฝืนตัวเองแล้วนะชอบฝืนตัวเองใช่ไหมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เหนื่อยปุ๊บกูคิดว่ากูเก่งกูคิดว่ากูแข็งแรงกูก็ทำต่อไปเดี๋ยวจะหน้ามืดเป็นลมเอาจบ
พูดว่าไงนะครับ
มีน้ำเย็น
ที่บ้านคือที่เสียงผู้หญิงพูดมาเหรอว่าบอกว่ามีน้ำเย็น
จ้ะ
ได้แล้วอาบน้ำมีลมวิ่งผ่านขาว่าว่า
ใช่
หลับตาแล้วนึกถึงเหตุการณ์ลมเริ่มนั้นน่ะ นึกถึงเสียงที่บอกมีน้ำเย็น นึกถึงสินึกถึงลมเริ่ม
อยู่บ้านเช่า
อยู่นานแล้วใช่บ้านหลังเนี้ย
สามสี่เดือนได้ไหมปวดหัว
ปวดหัวใช่ไหมเออปวดหัวบ้านนี้ว่ะ ปวดหัวใช่ไหม
ปวดคอปวดหัวมากเลย
ผ่านได้ผ่านเลยเจ้าที่ เจ้าที่ผ่านได้ผ่านเลยเราสายเดียวกันอย่าเสียชมายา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 เสียชมากยามากยาเสียเกมากยามากยาเขาจะได้ปู่เด้อโอมากเสียชมายามากยาเสียชมากยามากเสียชมายามะ เออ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 แบมือเจ้าที่เจ้าที่แบมือเออ
เฮ้ย มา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 
ลูบหัวไปเจ้าที่ลูบหัวไปเออเออเออแบมือแบมือแบมืออย่าเสียชมายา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 รูปหน้าไปเจ้าที่รูปหน้าไปอย่าเสียชมายามายามายาเสียชมายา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 เสียชมายามายามายต่อยามายาเสียแบมือแบมือแบมือรูปปากไปรูปปากไปเออไป
เออมามามา
แบมือทิ้ง พูดแล้วนะคนรักคนหลงพูดนะขายคงขายของพูดนะให้ลูกหลานเชื่อฟังเด้อขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราช อยู่บ้านนี้ วันโกนวันพระชอบวันอะไรท่านเจ้าที่ พูด วันพระ วันอะไรครับ
ถ่ายถ่ายหน้าถ่ายสายตาเขา
เออ วันโกนใช่ไหมครับ วันโกนท่านเจ้าที่อยากได้อะไร ผลไม้หรือของคาวของหวานหรือว่าอาหารแห้งดี เอาอะไรดีครับน้ำเปล่าน้ำชา
น้ำเย็น
น้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเย็นนะ
ทุกวันโกนนะครับผลไม้ไม่เอานะจุดธูปไหมครับจุดธูปแปดดอก น้ำเปล่าอย่างเดียวให้นะครับวางที่บ้านเช่านะครับแล้วให้พี่สาวคนนี้อยู่ดีกินดีนะครับ นี่ดูแววตาท่านเจ้าที่นี่นี่นี่ เราให้อยู่ดีกินดีนะครับ ได้ไหมครับ อืม จบนะครับนี่ตามนี้ เรียบร้อยแค่นี้
แล้วมันจะมีบางครั้งนะบางครั้งมันเหมือนแบบ เห็นไปดูกระจกแล้วพอเห็นตาตัวเองกลัวมากไม่ใช่
ไม่ใช่เรา ก็ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่สมมติสมมติส่องกระจกจะเห็นเป็น ตากาตา
แววตาใครมาอยู่กับเราก็เรามีองค์ไงพี่
ใช่
ปกติครับผมก็เป็น
อืม
ถ้าส่องกระจกแล้วเราตั้งใจมองว่าเป็นใครวะน่ะเป็นคนอื่นเลย
ใช่คือ
กลัวตัวเองบางทีหลายรอบ
ไม่ต้องไปกลัวครับ
กลัวนะกลัวนะมันมันไม่ไม่แปลกไม่แปลกไม่
นะกลัวก็ไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันก็ต้องกลัวครับ
ก็ไม่ใช่ตัวเองแค่นั้นเอง
เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ต้องกลัว
ของดี ที่มาเป็นของดีไม่ต้องไปกลัว
ไม่มีผีนะจ๊ะ
ไม่มีผีอะจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
เจ้าที่ก็ดีจ้ะ
ถ้ามีถ้ามีก็คือเจ้ากรรมนายเวรแค่นั้นเองเจ้ากรรมนายเวรมีทุกคนพี่ก็มีผมบอกให้ จบแค่นี้